สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดที่ สี่ ครั้งค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ
ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท หกสิบ สตางค์ เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท spot gold นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดเก้าสี่จุดหกศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ spot gold ยังคงสูงอยู่นะคะ เนื่องจากการชะลอตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ และทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดเก้าห้าจุดเจ็ดศูนย์ห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองแปดห้า ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์
มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ หนึ่ง บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ
ดูกันต่อในราคาทองออสซิริส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ ดอทคอม ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ